ขอขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ พี่ฮัลโหล เขินเลย <laughs> เอาพร้อมครับพร้อมเชิญเลยครับ แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดสรรผู้สมัครอย่างดีนะครับแต่ละเขตเลือกตั้งเนี่ยมีการสัมภาษณ์ไม่ต่ำกว่า 3-5 คนนะครับต่อเขตเลือกตั้งนะครับเราก็แน่นอนดูคนที่มีอุดมการณ์ตรงกันนะครับมีแนวความคิดตรงกันนะครับสนับสนุนแนวความคิดและ ยุทธศาสตร์ของพรรคมาโดยตลอดนะครับจะเห็นได้ว่าผู้สมัครครั้งนี้ของเรามีความหลากหลายนะครับ มีผู้สมัครถ้าเกิดไปดูเนี่ยนะครับมีทั้งเป็นคนที่เป็นเครือข่ายเก่านะครับเป็นคนที่อาจจะเคยลงสมัครแล้วเคยเป็นสสแล้วก็มีนะครับรวมถึงคนที่ไม่เคยผ่านการเลือกตั้งใดๆเลย คนที่ไม่เคยผ่านการเลือกตั้งใดๆเลยมี ที่มาหลายแบบ มีบางท่านเป็นคนที่ทำงานกับพรรคมาอย่างยาวนานแต่อยู่เบื้องหลังครับเป็นลักษณะของเป็นทีม think tank เป็นนักคิดเป็นคนที่คอยช่วยในเรื่องของทางเชิงนโยบายนะครับเราเห็นถึงแววเราเห็นถึงความสามารถและเขาก็ประสงค์ที่จะลงสมัครเราถึงได้คุยกับเขาแล้วก็คัดสรรมาเป็นผู้สมัครในวันนี้มีบางท่านสมัครผ่านระบบออนไลน์ครับ มาทางระบบออนไลน์แล้วก็บอกว่าอยากจะเป็นผู้สมัครวันที่เราพบกับเขาครั้งแรกเรายังตกใจว่าทำไมเราถึงเพิ่งพบกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากวันนี้มีผู้สมัครที่หลากหลายนะครับพรรคเพื่อไทยเราดู แน่นอนครับ1คือเรื่องอุดมการณ์2คือโอกาสในการจะได้รับการเลือกตั้งเป็นสสนะครับซึ่งจากการที่เรามีการคัดสรรอย่างละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยบุคลากรที่เราเปิดตัวไปแล้วเป็นคนที่เราเชื่อมั่นว่าสามารถแข่งขันได้และมีโอกาสสูงในการที่จะชนะการเลือกตั้งนะครับ วันนี้เราเปิดไปแล้วอย่างที่บอกตัวเลขเมื่อสักครู่เนี่ย266 เขตเลือกตั้งนะครับผมเชื่อว่า นำหน้าพรรคอื่นไปเยอะแล้วนะครับ ส่งสัญญาณว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมครับสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงไม่ว่าจะมา แน่นอนครับอยู่ข้างท่านสุริยะยังคงยืนยันความมั่นใจนะครับว่า พรรคเพื่อไทยเราไม่ใช่พรรคขนาดเล็กนะครับแล้วเราก็มีเกียรติประวัติยาวนานมีผลงานที่ยังคงอยู่กับพี่น้องประชาชนนโยบายหลายอย่างเนี่ยไปดูนโยบายที่ยังติดตราตรึงใจของพี่น้องประชาชนผมว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มาจากไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ทำมายังอยู่ในหัวใจของประชาชนและเรายังยึดมั่นในสิ่งที่จะทำให้กับประชาชนคือนโยบายที่ดีนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขที่เรามองไว้โดยเฉพาะการชนะการเลือกตั้งครั้งที่จะมาถึงเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่สามารถบรรลุได้และทำได้ ผมเรียนอย่างนี้ถ้ามองมันมองได้หลายมุมนะครับบางคนก็บอกว่าช่วงนี้พรรคเพื่อไทยอาจจะอยู่ในภาวะที่เพลี่ยงพล้ำไม่ได้ปฏิเสธ เรามีความเพลี่ยงพล้ำจริงๆเพราะว่าเราเปลี่ยนจากสถานะการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ไป ร่วม MOA กับเขาในการตั้งรัฐบาลใดๆนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าเพลี่ยงพล้ำบ้างหรือไม่ก็ยอมรับได้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่หลายคนปรามาสว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยนะครับกระแสความนิยมของพรรคในแต่ละภูมิภาคไม่ได้ตกลงอย่างมีนัยยะ นะครับก็ยังอยู่ในระดับ 20% นะครับนี่ขณะที่บอกว่าเราเพลี่ยงพล้ำอยู่นะครับในขณะเดียวกันคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกพรรคใดก็ยังมี 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 35% หมายความว่าโอกาสสำหรับพรรคเพื่อไทยในการที่จะทำงานและชนะใจพี่น้องประชาชน ด้วยนโยบายด้วยบุคลากรด้วยแคนดิเดตที่จะมาถึงเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับเรามองโพลเรามองสิ่งที่คนภายนอกมองเข้ามาเนี่ยเป็นเพียงเครื่องเตือนใจนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือการทำพรรคเองการทำบุคลากรเองการคัดสรรบุคคลของเราเองเนี่ยให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด สำหรับประชาชนจะได้ตัดสินใจในการที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเลือกพวกเราครับ
อย่างบางเขตลูกอยู่อีกพรรคพ่ออยู่อีกพรรคอย่างเงี้ยค่ะ การแข่งขันจะเป็นยังไง
มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดครับสำหรับประเทศไทยสำหรับที่ไหนก็ตามในโลกนะครับระบอบประชาธิปไตยนะครับอยู่ครอบครัวเดียวกันมีแนวอุดมการณ์ความคิดที่แตกต่างกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เรายืนยันว่าคนที่มาอยู่กับพวกเราทุกคนนะครับยืนยันในอุดมการณ์นะครับเราก็ยืนยันในจิตใจที่รักมั่นในพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน ผมขออนุญาตไม่ตอบเป็นรายคนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคณะกรรมการโซนที่เขาคัดสรรมานะครับแล้วก็ไปยกอ้างถึงบุคคลซึ่งไม่ได้มาร่วมกับพวกเรามาร่วมแถลงข่าวกับพวกเราในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมผมคงไม่พูด ก็ตัวลูกเขาก็มีความพร้อมครับแล้วก็เป็นบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับก็มาสมัครกับพวกเราเพราะว่า ทำงานจริงๆแล้วตัว น้องโฟกเนี่ยนะครับ ชื่อจริงอะไรนะภูมิพัฒน์นะครับ ทำงานมากับพวกเราในฐานะที่เป็นน้องๆที่เดินตามกันมาเนี่ยนะครับอยู่ในพรรคเนี่ยมา10 กว่าปีแล้วนะครับพวกผมเห็นถึงแววเห็นถึงความตั้งใจวันนี้เขาอยากจะประสงค์มาเป็นผู้สมัครนะครับก็เดินมาสมัครนะครับพรรคยินดีครับแล้วก็ได้ดู บุคลากรทั้งหมดแล้วในเขตนั้นเนี่ย คุณภูมิพัฒน์มีความพร้อมมากที่สุดในการที่จะลงเลือกตั้งนะครับเราก็คัดสรรมา
ก่อนที่ การเลือกตั้งมันจะเริ่มสอบเนี่ยค่ะผู้ที่เสนอตัวของเราที่เราเปิดตัววันนี้เนี่ยคือ ไม่มีการเปลี่ยนตัวหรือว่าจะสลับอะไรอีกไหมคะเพราะว่าคือการเลือกตั้งมันก็ยังอีกตั้ง
ถามว่าสลับได้ไหมเนี่ยในทางกฎหมายมันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะครับอยากจะสลับไหมและจะสลับไหมคงไม่นะครับแต่ว่าโดยข้อกฎหมายเนี่ยเนื่องด้วยวันนี้เวลาเราเปิดตัวผู้สมัครเนี่ยเราเรียกว่าผู้ประสงค์ เสนอตัวจะสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่ามันมีกระบวนการที่ต้องทำนะครับอย่างแรกก็คือทางพรรคเองเนี่ย ทุกพรรคการเมืองครับก็ต้องดูกระแสของประชาชนว่าสุดท้ายการตอบรับกับผู้สมัครของเราเป็นอย่างไรนะครับสองก็คือดูในเรื่องของการทำงานที่จะมาถึงว่ามีความขยันหมั่นเพียรได้ลงหาพี่น้องประชาชนเข้าไปรับฟังปัญหาสะท้อนปัญหาของเราแล้วก็เอานโยบายของพรรคเนี่ยไปให้กับประชาชน มากน้อยเพียงไรนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการตรวจการบ้านกันและกันทั้งพรรคและก็บุคลากรนะครับ สุดท้ายต้องไปผ่านกระบวนการก็คือการทำ primary นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยังไม่เรียกว่าผู้สมัครสสจนกว่าจะถึงกระบวนการที่ครบถ้วนนะครับเท่านั้นเอง
ตอนนี้ฮะเหมือนกับทางนายกนะฮะบอกว่าหากฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ อาจจะมีการยุบสภาเพราะจะไม่ยอมให้ถูกด่าฟรีครับ
อย่าไปมองมิติอย่างนั้นครับผมมองว่าท่านนายกช่วงนี้อาจจะอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่ากระบวนการ ตามระบอบประชาธิปไตยในการยื่นญัตติเช่น151คือการตรวจสอบรัฐบาลนะครับไม่ใช่เรื่องของด่าไม่ด่า นะครับพวกผมตรวจสอบนะครับพวกผมอยู่ฝ่ายค้านหากใครอยู่ฝ่ายค้าน นะครับกระบวนการในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นกระบวนการปกติตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รัฐบาลเนี่ยมองเป็นการตรวจสอบเป็นการตรวจการบ้านนะครับแน่นอนหากท่านมองว่าท่านประพฤติถูกต้องไม่มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องที่เขาว่ากันว่าปัดเป่าคดีทั้งหัวสวทั้งเรื่องของเขากระโดงถ้าท่านไม่ได้ทำนะครับท่านก็ไม่ต้องห่วงหากอภิปรายไปแล้วยังเป็นหนังเรื่องเก่าเป็นเนื้อเรื่องเก่า ก็เป็นความเสียหายกับฝ่ายค้านที่จะดำเนินการในการอภิปรายสุดท้ายมันเป็นเวทีเปิดครับสภามันไม่ใช่พูดฝั่งเดียวนะครับพวกผมอภิปรายได้ท่านก็สามารถตอบได้หากท่านตอบได้เคลียร์ตอบได้ชัดนะครับมันก็เป็นโอกาสของรัฐบาลในการจะชี้แจงทำความเข้าใจไม่ใช่กับสภาเท่านั้นแต่กับประชาชนทางบ้านที่ฟังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นเรื่องของการไปว่าไม่เป็นด่าไม่ด่าแต่เป็นเรื่องของจริงๆเป็นเรื่องของการตรวจสอบตามระบอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกผม ต้องมองหลายสิ่งหลายอย่างครับอย่างแรกก็คือข้อมูลนะครับการกระทำความผิดสมบูรณ์หรือยังสำเร็จหรือยังมีการดำเนินการที่ผิดพลาดโดยรัฐบาลจริงหรือไม่อันนี้พวกผมต้องดูและพวกผมดูในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญประกอบด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ กรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เดินหน้าไป อย่างช้าๆนะครับ ในกรรมาธิการเองเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพเลยเพราะว่าผมเองอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ผมมองว่าโอกาสที่จะสำเร็จเป็นไปได้น้อยเพราะบรรยากาศในที่ประชุมการอภิปรายของแต่ละฝากฝั่งมันอ่านกันออกครับ ว่าโอกาสที่จะผ่านวาระ3เนี่ยมีมากน้อยเพียงไร นะครับโดย ถ้าติดตามไม่ใช่ความลับนะครับเพราะว่าบันทึกการประชุมก็เป็นที่เปิดเผยลองไปติดตามสืบเสาะอ่านดูนะครับเราจะรู้ว่า ใครพยายามผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและมันติดขัดอะไรนะครับสุดท้าย ไม่อยากให้รัฐบาลเอาเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกัน นะครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยแน่นอนผมก็ต้องดูในเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับผมไม่ได้พวกเราคำนึงถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าพรรค ฝ่ายค้านอย่างเช่นพรรคประชาชนถึงแม้ว่าเขาจะ เข้าสู่กระบวนการ MOA และตั้งรัฐบาลมา เขาก็ต้องดูเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเช่นกันและดูความคาดหวังว่าโอกาสที่มันจะสำเร็จมีมากน้อยเพียงไรนะครับหากทิศทางมันเป็นไปได้ยากในการที่จะผ่านนะครับแนวโน้มก็คือ MOA มันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีกระบวนการในการมาพูดคุยกันในเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับซึ่งพวกผมเองยืนยันว่า เราคำนึงถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่มันไม่สามารถหยุด การทำงานของพวกเรา ในการที่จะป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศจากการทุจริตคอร์รัปชันจากการ เดินหน้าในการปัดเป่าคดีต่างๆได้
ณตอนนี้ชัดเจนเลยไหมฮะว่า 12 ธันวาสภาเปิด
ยังครับไม่ได้พูดคำนั้นนะครับและยังไม่ได้มีข้อสรุปเพราะว่าทางพรรคคงจะต้องมีการประชุมหารือกับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับเพื่อที่จะมานั่งคุยกันว่าความเหมาะสมและจังหวะเวลาคืออะไรและเราจะดำเนินการเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องมีข้อสรุปอีกครั้งหนึ่ง
ที่บอกว่าโอกาสช้าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็การกระบวนการมันช้ามากปัจจัยอะไรล่ะคะ
คือจริงๆเรารู้กันอยู่แล้วว่า ในกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกผมพูดตั้งแต่แรก นะครับว่ากรอบเวลาที่มีอยู่4เดือนมันกระชั้น กฎหมายประชามติก็กำหนดว่าในกรณีที่จะทำประชามตินะครับเมื่อ รัฐสภาเนี่ยส่งเรื่องไปที่ครม.เนี่ยต้องมีเวลาอย่างน้อย60วันไปที่กกต.นะครับมันก็มีระยะเวลาที่มันจะต้องถอยร่นมา กระบวนการในการลงมติวาระ2กับวาระ3รัฐธรรมนูญก็กำหนดว่าต้องห่างกัน15วันนะครับเพราะฉะนั้นพวกผมเนี่ยคำนวณตั้งแต่ต้นวันที่มีการอภิปรายในวาระ1ก็พูดในที่ประชุม ว่าควรจะต้องมีการเปิดวิสามัญในช่วงวันที่ 18-19 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยถึงวันที่8ธันวาคมเพื่อลงมติวาระ2ในช่วงประมาณ20นะครับแล้วก็วันที่8ธันวาลงมติวาระ3เพื่อที่การเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะได้ทันต่อกรอบเวลามีเวลาในการที่จะดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับแต่ดูการพิจารณาในชั้นกรรมาธิการในวันนี้นะครับ บางฝ่ายก็ไม่ได้ดูเร่งรัดอย่างที่เราต้องการพวกผมพยายามจะเร่งรัดก็มันก็ดูจะเชื่องช้านิดนึงนะครับสองก็คือมีข้อคิดเห็น ในลักษณะที่อาจจะเป็นอุปสรรคเช่นในกรณีที่ มีบางฝ่ายก็เสนอว่าในกรณีที่ ร่างรัฐธรรมนูญผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วผ่านจากประชาชนแล้วจะมา ก่อนจะไปลงประชามติกับประชาชนต้อง ให้ความเห็นชอบโดยรัฐสภาซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อยากจะให้คงในเรื่องของสัดส่วนสมาชิกวุฒิสภา1 ใน 3ไว้ คือต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยอย่างน้อย1 ใน 3นะครับ พอฟังอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าโอกาสมันยาก นะครับเพราะว่าเราก็เห็นกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา1 ใน 3ของสมาชิกวุฒิสภา เป็นปัญหามาตลอดนะครับมาเป็นจำนวนที่เราหาลำบากนะครับ
ความร่วมมือจากพรรครัฐบาลแล้วก็สวเป็นยังไง
ในมิติในที่ประชุมนะครับความคิดเห็นอาจจะล้อกันไปในหลายๆประเด็นระหว่างสวแล้วก็ทาง สมาชิกจากฝากฝั่งรัฐบาลครับ อันนี้อีกเวทีหนึ่งอันนี้ตรงนี้ตรงพรรคอย่าไปพูดตรงเรื่องนั้นเลย
ครับก็อีกหนึ่งเรื่องที่รัฐบาลอาจจะวางก็คือเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ เมื่อวานนี้คุณโรมก็ออกมาเรียกร้องให้นายกปลดคุณธรรมนัสนี่คือตรงนี้ครับยังไง
ครับ แน่นอนครับเราเป็นพรรคการเมืองที่ดำเนินการในเรื่องของสแกมเมอร์อย่างเข้มข้นท่านประเสริฐเองเป็นอดีตรัฐมนตรี DE นะครับแล้วก็เป็นคนที่สามารถลดปริมาณของสแกมเมอร์ในประเทศไทยได้อย่างมีนัยสำคัญผมเข้าใจว่าลดไป 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับปรากฏว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลในช่วงแรกเราก็จับตาดูเพราะว่าตัวเลขความเสียหายกับประชาชนมันเริ่มถีบตัวสูงขึ้น นะครับพอมีรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรมปรากฏว่ากระบวนการในการที่จะเข้าไปดำเนินการอย่างจริงจัง กลับไม่เห็น นะครับกลับมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรายังติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดในการที่จะให้รัฐบาลแล้วก็เร่งรัดให้รัฐบาลเนี่ยไปดำเนินการในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์นะครับแต่พวกผมไม่ได้มองเป้าไปที่พรรคใดพรรคหนึ่งนะครับเราไม่ได้บอกว่าเป็นพรรคของคุณธรรมนัสหรือว่าพรรคของคุณอนุทินนะครับ ผมก็เข้าใจว่าข้อเรียกร้องของทางคุณโรมเนี่ยคือให้เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีนะครับแต่ผมมองว่าต้องเปลี่ยนตัวที่ตัวนายกนั่นแหละนะครับเพราะว่าเรามองว่ากระบวนการในการทำงานของท่านนายกที่ผ่านมาไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องนี้ นะครับ ขอบคุณครับ รีบไป